สวัสดีครับผมกำนันวีรุตกำนันตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึง บ้านสำนักตอหมู่1หมู่บ้านสำนักตอมีครัวเรือนประมาณ700ครัวเรือน มีประชากรประมาณ 1,700 คน บ้านสำนักตอได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการดำรงชีวิต
กระบวนการพัฒนาหมู่บ้าน การพัฒนาคนในชุมชน มีการเก็บรวบรวมบันทึกภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แก่ การทำไข่เค็มสูตรพอกด้วยดินสอพองกลิ่นใบเตย การทำพานบายศรี การทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การเย็บกระเป๋าหนังด้วยมือ การทำยาหม่อง สมุนไพร ลูกประคบ การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง มีการจัดกิจกรรมสืบทอดเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น ชาวบ้านรวมกลุ่มกันเพื่อฝึกอาชีพ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านสำนักตอ เพื่อสืบทอดองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ส่งเสริมการฝึกอาชีพ มีการประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการฝึกอบรมให้กับคนในชุมชน ได้แก่ การเย็บกระเป๋าหนังด้วยมือ การทำบายศรีเทพ และการทำดอกไม้จากถุงน่อง การบริหารจัดการชุมชน ชุมชนมีการนำข้อมูลชุมชนมาจัดทำแผนพัฒนาชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย การสืบทอดศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี ในชุมชนมีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ชุมชนมีระเบียบข้อตกลงของหมู่บ้านที่ได้จากการหารือร่วมกัน เพื่อให้คนในหมู่บ้านยึดถือปฏิบัติ กิจกรรมที่ส่งเสริมวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้คนในชุมชนจัดทำบัญชีครัวเรือน
ชุมชนบ้านสำนักตอมีกิจกรรมส่งเสริมการขับเคลื่อน การพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้การสร้างความมั่นคงทางอาหารคนในหมู่บ้านปลูกผักสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันมีการมอบเมล็ดพันธุ์พืชในหมู่บ้านนำไปปลูกเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน คนในหมู่บ้านมีการบริหารจัดการขยะลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขยะคัดแยกขยะนำกลับมาใช้ซ้ำการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม คนในหมู่บ้านร่วมกันเก็บขยะภายในหมู่บ้าน ร่วมกันกวาดถนนและตัดหญ้าข้างทางพื้นที่สาธารณะเพื่อความสะอาดและปลอดภัยทำความสะอาดแม่น้ำคูคลอง
ความเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการชุมชน มีศูนย์เรียนรู้ของหมู่บ้าน เป็นศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง